สวัสดีค่ะ วันนี้ขอต้อนรับสู่สกู๊ปพิเศษนะคะของ Crow Magazine นะคะ ก่อนอื่นพี่เรขอแนะนำตัวก่อนเนาะพี่เรชื่อเรนะคะ ชื่อจริงชื่อเรนุกานาคะประเสริฐกุลนะคะ เป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดของนิตยสาร Crow ค่ะ วันนี้เห็นหน้าพี่เรสกู๊ปพิเศษมันคืออะไร ก็จะมาบอกกันว่าเป็นการประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆนะคะ ในการประกวด Best Crow Model 2013 ค่ะ ในหนึ่งกิจกรรมในนั้นก็คือCrow Young Designer นะคะ การประกวดครั้งนี้มีวัตถุประสงค์อะไร วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้น้องๆเนี่ยเข้ามาประกวดแบบเสื้อผ้านะคะ เพื่อตัดใช้ได้จริงๆเลย ในการประกวด Best Crow Model ซึ่งมีผู้เข้าประกวดทั้งหมด 24 ท่าน <coughs> ก็แบ่งเป็น <coughs> ผู้หญิง 12 ท่านนะคะ แล้วก็ผู้ชาย 12 ท่านนะคะ แล้วก็ ก่อนอื่นก่อนที่จะมารู้ว่าการประกวดอย่างเงี้ยมี detail อะไรยังไงกันบ้าง พี่เรขออธิบายก่อน CROW Crow แปลตรงตัวเลยภาษาอังกฤษก็คืออีกาใช่ไหมคะ แต่ว่าในคำว่า CROW เนี่ยยังมี meaning แอบแฝงอีกก็คือ C หมายถึง climax ค่ะ R หมายถึง romantic นะคะ แล้วก็ O หมายถึง opposite แล้วก็ W หมายถึง wisdom ค่ะ ทีเนี้ยความหมายพวกเนี้ยน้องๆอ่ะจะต้องเอาไปใช้ให้เกิดไอเดียขึ้นมาว่า ออกแบบเสื้อผ้าให้ตรงกับ meaning ทั้ง 4 ตัว น้องๆเนี่ยคือไม่จำเป็นนะคะว่าต้องสเก็ตภาพทั้ง 4เขาเรียกว่าอะไรทั้งอารมณ์ทั้ง 4 แบบเนี่ยให้พี่เร คือหนูเลือกอันไหนก็ได้ค่ะ จะเป็นตัว C ตัว R ตัว O หรือว่าตัว W ตัวไหนก็ได้พี่เรไม่เกี่ยงนะคะโอเค และทีนี้มาพูดถึงวัตถุประสงค์การจัด กิจกรรมเสริมในครั้งนี้ของ Best Co Model เนื่องจากว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยค่ะ เราก็ใช้ห้องเสื้อเป็นปกติดีค่ะที่เข้ามาร่วมเป็นสปอนเซอร์เราแต่ทีเนี้ยทางทีมงานของพี่เรเอง เราได้เห็นถึงช่องทางหนึ่งที่อยากจะส่งเสริมและสนับสนุนน้องๆนิสิตนักศึกษาที่มีความสามารถที่ยังไม่เคยไปประกวดที่เวทีไหนเลย หรือว่าอาจจะอยากประกวดแต่เอ๊ะทำไมประเทศไทยเราเนี่ยยังไม่มีกิจกรรมอะไรที่เน้นให้น้องๆเนี่ยมาประกวดเกี่ยวกับงานดีไซน์นะคะ ทางโคเนี่ยก็เลยเห็นความสำคัญตรงเนี้ยแล้วก็ดึงเป็นหนึ่งในกิจกรรมของ Best Co Model นะคะโอเค รู้ถึงวัตถุประสงค์กันแล้ว มาดูเรื่องกติกากันบ้าง กติกาการสมัครนี้ค่ะก็คือง่ายๆเลย น้องๆเพียงแต่จะเป็นแค่นิสิตนักศึกษาอยู่ในระดับอุดมศึกษา ไม่ว่าจะเป็นสถาบันไหน ไม่ว่าจะเป็นคณะไหนพี่เล็กก็ไม่เกี่ยวอีกเหมือนกัน เพียงแต่ส่งประวัตินะคะ ผลงานจะเป็นรูปสเก็ต หรือว่าจะเป็นผลงานที่ตัดเป็นชุดแล้วหนูถ่ายรูปมานี่แหละจะไปให้นางแบบใส่ให้หุ่นใส่หรืออะไรใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ส่งมาให้พี่เลเนาะแล้วก็ ในส่วนของอายุก็คือต้องไม่เกิน 28 ปี ชื่อก็บอกนะคะว่า Crow Young Designer แล้วก็หลักฐานในการสมัครเนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะว่า ส่งประวัติมาเนาะแล้วก็ช่องทางเนี่ยเดี๋ยวพี่เลจะให้ทีมงานเนี่ยค่ะพุทอีเมลไว้แล้วก็เบอร์โทร มีอะไรอยากจะสอบถามสงสัยอะไรสอบถามพี่เลได้เลยนะคะ หลังจากที่พี่เลเนี่ยมาพูดในสกู๊ปในตัวเนี้ย พี่เลก็จะส่งจดหมายนะคะ ชี้แจงกิจกรรมเนี่ยไปยังภาควิชาต่างๆ ในแต่ละมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งมีเขาเรียกว่าอะไรสาขาวิชา <laughs> ในส่วนของแฟชั่นดีไซน์ค่ะอ่าฮะ แต่ว่าบางคณะเนี่ยที่น้องๆไปเรียนอยู่ อาจจะไม่ได้ตรงกับแฟชั่นดีไซน์ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าอยากจะได้จดหมายไปส่งไปยังภาควิชาเนี่ยก็เพียงแค่ อีเมลมาหาพี่เลว่าเอ้ยอยากจะให้ทาง Crow เนี่ยส่งเอกสารไปให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยชี้แจงกับอาจารย์นิดนึงเผื่อบางทีน้องๆอาจจะเรียนคือเพื่อจะให้อาจารย์เนี่ยเข้าใจว่าอ๋อตอนนี้น้องๆเนี่ยกำลังจะเข้าประกวดกับ Crow เพื่อให้อาจารย์เนี่ยสนับสนุนบอกพี่เลได้เลยเดี๋ยวพี่เลส่งอีเมลให้อาจารย์นะคะ แล้วก็ส่วนหลักฐานอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย อยากเห็นหน้าค่าตากันก็คือรูปถ่ายขนาด4คูณ6นิ้วนะคะ ส่งให้พี่เลหน่อยจะได้รู้ว่า เนี่ยน้องๆหน้าตาเป็นไงเนาะตอนนี้น้องๆก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเออพี่เลคนไหนใช่ก็อยากรู้จักน้องๆเหมือนกันว่ายังไง ส่วนการอัปเดตอื่นๆก็ มีทั้งFacebook เว็บไซต์ของ Crow นะคะ มี Instagram แล้วก็มี Social Cam นะคะ จะเป็นชื่ออะไรบ้างชื่อเหมือนกันหมดเลยคือ Crows Magazine ค่ะรายละเอียดอื่นก็ไม่มีอะไรละ ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมยังไง เดี๋ยวเราจะอัดสกู๊ปอย่างนี้มาให้น้องๆอีกนะคะ ส่วนวันนี้เลก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะส่งกันมาเยอะละค่ะ บ๊ายบายค่ะ